สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้เราจะมาถอนหัว radish นะคะ โรเบิร์ตทำอะไรนะ จะดูหัว radish นะคะ นี่นะคะ เรามาปลูกกันตอนนั้นได้กินแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวใหญ่ๆโรเบิร์ต you take the bucket for me เนี่ย
Bag.
โอ้ bucket bucket
Bucket.
โอ้โห very big อือ
This one.
The big one นั่นแหละ
This one.
เออ
Yeah.
You go take water ใน one big one นะ water Yeah, take water in here.
Watering can. In here.
Yeah, take water come here. ให้ลุงโรไปตักน้ำให้ เอามาล้างหัว radish หัวใหญ่ๆค่ะ ถอนมา จิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนตอนนี้ก็ Check for my friend tomorrow. Julia, she want or not?
I don't know.
A lot if not check out there.
Yeah, you need to grow small amount, little bit, little bit. Put more in later. Put more in later. A long time.
พอมันนั่นมาแล้วกินไม่ทันเลย แค่หน่อยเดียวก็กินไม่ทันแล้วเนี่ย โดน ปึ๊บขึ้นมาเยอะมากเลย หัวใหญ่ไว้มากแล้วแมงมันก็จะกิน ไม่ถอนแมงกิน นี่นะคะ หัวลาดิบ ถอนมาเป็นกองเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาล้างน้ำ ผัก แป๊บเดียวออกมาพึบพึบพึบเดี๋ยวก็ได้ไปเดะตำต้มจืดได้แล้วนะคะ ดู พอดีเพื่อนมาก็เลยแบ่ง หัวลาดิดไปให้เขาด้วย บาย บาย หัวลาดิดเนี่ย โอ้ยร้อน 6 โมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่เลย มันก็คล้ายๆกับหัวไชเท้าบ้านเรานะหัวไชเท้าแต่เป็น มันก็คงจะเป็นตระกูลเดียวกันนะ แต่มันจะไม่แผดเท่าหัวไชเท้า เขาไปหั่นซอยใส่กินกับสลัดกินก็อะไรนะ เนี่ยนะคะ แต่ ป้าเอามาจิ้มน้ำพริกจิ้มปลาร้า อะไรเนี่ยป่นอะไรเนี่ย ก็อร่อย เมื่อกี้เข้ามาก็เลยแบ่งให้เขาไปหน่อย Because the Nui he come to help. He go that side, that side. อะไร beetroot they go easy นี่
Yeah, beetroot is an easy thing, but it makes a lot of mess on the plate.
แมท
Looks horrible when it's on plate. Makes plate all red. Ugh.
Tastes nice, but looks horrible.
This year I can try to eat. Before I not eat beetroot a lot.
If we grew beetroot, we could grow the yellow beetroot rather than the red.
ดูลุง โล นะคะนั่ง
Doesn't look so horrible.
นั่งสบายเลย
What?
I talk about you.
Yeah.
Sit down happy เลย
Yeah.
เครื่องโรเบิร์ต นี่นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ กับป้าอ้อมนะคะ ผักเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงบีทรูทเอามาปลูกวันนั้น ตอนนี้ก็เริ่ม นี่นะคะบีทรูทกำลังขึ้นเลย Bye bye, see you later.